สาลิกาดงเซ็นสัญญาอิซัค ค่าตัวทุบสถิติสโมสร สโมสรนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเตรียมเซ็นสัญญาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์ อิซัค กองหน้าเรอัล โซเซียดาดด้วยค่าตัวสถิติสโมสรราว 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,550 ล้านบาท ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวได้เดินทางถึงอังกฤษ เพื่อเข้ารับการตรวจร่างกายแล้ว โดยอิซัคนักเตะทีมชาติสวีเดนในวัย 22 ปี จะเป็นตัวเลือกของเอ็ดดี้ ฮาวกุนซือทีมสาลิกาดง ในการลงเล่นเป็นตัวรุก เพื่อมาแทนที่คัลลัมวิลสัน กองหน้าตัวหลักที่ได้รับบาดเจ็บเอ็นหลังหัวเข่า โดยผลงานที่ผ่านมาของอิซัคทำได้ 44 ประตู จากการลงสนาม 132 นัดให้กับโซซีดาด จากรายงานระบุว่าการซื้ออิซัคเข้ามาครั้งนี้ทำให้ยอดรวมค่าใช้จ่ายของทีมมหาเศรษฐีอย่างนิวคาสเซิลอยู่ที่ประมาณ 200 ล้านปอนด์แล้ว นับตั้งแต่เจ้าของคนใหม่เข้าครอบครองสโมสรเมื่อเดือนตุลาคมปีที่ผ่านมา